วันนี้ออกมาวิ่งครับในหมู่บ้านจัดสรรที่ผมพักอาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียครับ มาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ฟอร์มสวยมาก ความสูงตอนนี้ประมาณ ห้า เมตรครับ ใบหนามาก แต่ที่ผมเห็นคือมันมีลูก ที่ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลูกของมันครับ มีลูกที่เยอะมากๆเลย พอมันสุกก็จะแตกออกแบบนี้นะครับ ในหนึ่งลูกหรือในหนึ่งฝักนะครับ ก็จะมีเม็ดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดครับ เป็นเม็ดสีดำนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดูครับ ฝักค่อนข้างจะแข็งครับ หนามาก ส่วนฝักไหนที่สุกก็จะแตกออกประมาณนั้นนะครับ ใบค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียว ถ้าเอาไปปลูกให้ร่มเงานี้ น่าจะบังแดดได้ดีครับ แต่ก็ต้องระวังในลูกของมันครับ แต่ดูแล้วลูกไม่มียางนะครับ แล้วก็ฝักก็ไม่ค่อยจะหนักเท่าไหร่ครับ ก็อาจจะไม่ทำอันตรายกับรถหรือกับคนนะครับ อันนี้ขนาดของต้นมันนะครับ เนื้อไม้น่าจะเอาไปใช้งานได้ครับ ดูตัวฝักมันนะครับ ผมว่าสีเขียวมันตัดกับฝักสีแดงได้ดีครับ แล้วก็เม็ดสีดำนี้มันดูมีเสน่ห์ครับ ฝักเยอะมาก เดี๋ยวผมดูครับว่ามีฝักที่มันร่วงบ้างหรือเปล่าผมไปเจอกับตัวเปลือกของฝักมันนะครับ ก็ไม่แข็งมากครับ ออกจะนิ่มสักหน่อย ถ้าร่วงลงมาก็ไม่ทำอันตรายกับรถหรือกับสัตว์เลี้ยงหรือกับคนนะครับ เป็นลักษณะเหนียวครับ ไม่แข็ง ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นฝักของมันนะครับ ที่ยังอยู่บนต้นนะครับ เมื่อกี้ผมเด็ดออกมาดูนะครับ ตัวฝักค่อนข้างจะนิ่มนะครับ เหนียว แล้วก็อันนี้เป็นลูกของมัน ลูกก็ไม่แข็งครับ นิ่ม ผมว่าต้นนี้เหมาะนะครับ ที่จะเอาไปปลูกทำร่มเงาครับ ข้างในจะมีเนื้อสีขาว แล้วก็มีเม็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดมดู กลิ่นจะมีลักษณะเหมือนยางครับ ออกมีกลิ่นหน่อย เดี๋ยวโฟกัสใกล้ๆนะครับ ลูกก็จะประมาณนี้ เม็ดนิ่มครับ ผมว่าต้นนี้เหมาะที่จะเอาไปปลูกเป็นร่มเงาครับ ใบหนามาก แล้วก็ผลสวยเลยทีเดียว ถ้าเนื้อมันกินได้น่าจะ work ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าต้นนี้มันคือต้นอะไรก็ช่วยบอกมาด้วยนะครับ หรือว่าเอาไปปลูกที่เมืองไทยได้ก็แจ้งมาด้วยครับ ผมว่ามันสวยดีต้นนี้ และคิดว่าเนื้อไม้น่าจะใช้งานได้ดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปวิ่งต่อดีกว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ